สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ในหัวข้อ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่ กับวิธีปฐมพยาบาล หก เรื่องใกล้ตัวเรา
เรื่องแรก เลือดกำเดาไหล การประถมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับคนที่เลือดกำเดาไหลมีดังนี้ค่ะ
หากมีอาการกำเดาไหล ให้นั่งตัวตรงและก้มหน้าลงเล็กน้อย ห้ามเงยหน้าเด็ดขาด บีบจมูก ใช้นิ้วชี้และนิ้วหัวโป้งบีบบริเวณปีกจมูก ให้หายใจทางปากแทน
ประคบเย็น วางผ้าเย็นหรือน้ำแข็งบนสันจมูกหรือหน้าผาก เพื่อช่วยให้หลอดเลือดหดตัวเร็วขึ้น สอง. การปฐมพยาบาลเบื้องต้นของคนที่มีอาการเป็นตะคริว หยุดเคลื่อนไหว พักในท่าที่สบายและผ่อนคลายกล้ามเนื้อส่วนที่เป็นตะคริว
ยืดกล้ามเนื้อ ค่อยๆ ยืดกล้ามเนื้อส่วนนั้นให้ตึง ค้างไว้จนกว่าจะหายปวด
นวดเบาๆ เมื่อเริ่มคลายตัว ให้ใช้มือนวดกล้ามเนื้อบริเวณนั้นเบาๆ เพื่อช่วยให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้น
ประคบอุ่น ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นหรือกระเป๋าน้ำร้อนประคบ เพื่อให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายสนิท
สาม. บาดแผลน้ำร้อนลวก ไฟไหม้ มีวิธีการปฐมพยาบาลง่ายๆ ดังนี้
หนึ่ง. ล้างด้วยน้ำสะอาด ใช้น้ำอุณหภูมิห้องล้างบาดแผล สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อระบายความร้อน ห้ามใช้น้ำแข็งหรือน้ำเย็นจัด
สอง. ถอดเครื่องประดับและเสื้อผ้า รีบถอดแหวน นาฬิกา หรือเสื้อผ้าบริเวณแผล
สาม. ปิดแผล ใช้ผ้าสะอาดหรือผ้าก๊อซปิดแผลไว้หลวมๆ เพื่อป้องกันฝุ่นละอองและการติดเชื้อ
สี่. ห้ามทาสารแปลกปลอม ห้ามใช้ยาสีฟัน น้ำปลา หรือสมุนไพรทาแผลเด็ดขาด เพราะจะทำให้แผลอักเสบและล้างออกยาก
สี่. บาดแผลถลอก มีดบาด รอยขีดข่วน มีวิธีการปฐมพยาบาลง่ายๆ ดังนี้
หนึ่ง. กดห้ามเลือด หากมีเลือดออกให้ใช้ผ้าสะอาดกดนิ่ง ๆ บนบาดแผล จนกว่าเลือดจะหยุดไหล
สอง. ล้างแผล ล้างด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำเกลือ normal saline
สาม. ทำลายเชื้อ ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดรอบๆบาดแผล สี่. ปิดแผล ปิดพลาสเตอร์ หรือปิดด้วยผ้าก๊อซเพื่อป้องกันฝุ่นละอองและเชื้อโรค
ห้า. บาดแผลติด บาดแผลฝัง มีวิธีการปฐมพยาบาลง่ายๆ ดังนี้
หนึ่ง. ห้ามดึงออก เพราะสิ่งที่ปักอยู่อาจช่วยอุดหลอดเลือดไว้ สอง. กดห้ามเลือดรอบๆ ใช้ผ้าสะอาดกดบริเวณรอบๆ สิ่งของที่ปักอยู่
สาม. ประคองวัตถุให้นิ่ง ใช้ผ้าสะอาดม้วนเป็นวงกลม หรือใช้ผ้าหนาๆ ประกบข้างวัตถุทั้งสองด้าน แล้วใช้ผ้าพันแผล พันทับเพื่อ
สี่. รีบนำส่งโรงพยาบาล ให้ผู้บาดเจ็บเคลื่อนไหวน้อยที่สุด และรีบไปพบแพทย์ เพื่อให้คุณหมอเป็นผู้เอาออกในห้องพยาบาลที่ปลอดภัย
หก. บาดแผลถูกแทง มีวิธีการปฐมพยาบาลง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง. ห้ามเลือดทันที ใช้ผ้าสะอาดหนาๆ กดลงบนบาดแผลโดยตรงด้วยแรงที่
สอง. จัดท่าทาง ให้ผู้บาดเจ็บนอนราบ และยกส่วนที่มีแผลให้สูงกว่าระดับหัวใจ
สาม. ประคองบาดแผล หากแผลกว้างหรือลึกมาก ให้พยายามกดขอบแผลเข้าหากัน ขณะที่ใช้ผ้ากดห้ามเลือด
สังเกตอาการช็อก หากผู้ป่วยมีอาการตัวเย็น หน้าซีด เหงื่อออกมาก หรือซึมลง ให้ใช้ผ้าห่มคลุมตัวให้อบอุ่น และรีบแจ้งกู้ชีพ หนึ่งหกหกเก้า ทันที
ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นแค่การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ หากจำเป็นต้องส่งตัวผู้ป่วยไปโรงพยาบาล หรือกรณีผู้ป่วยหรือประสบเหตุที่อาการหนัก นักศึกษาคิดว่าควรแจ้งไปที่ไหน ถึงจะได้รับการช่วยเหลือเร่งด่วนคะ เฉลย นี่เลยค่ะ กดโทร หนึ่งหนึ่งหกเก้า สายด่วนเพื่อนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ